ก้มกราบ มนัสน้อม วรจอม วิชชาจารย์ นบองค์ พระทรงญาณ ชินบุตร ชิโนดม เอกสงฆ์ พระนามจัน- ทสโร วิสุทธิ์สม ทวยเทพ มนุษย์พรหม อภิวันทนาการ ท่านหวัง วิมุตติพ้น ชนะกลพญามาร มุ่งสุด นฤพาน อธิญาณพระนำชัย พลีชีพ ถวายศาสตร์ มุนินาถ ณ เพ็ญใส หยุดนิ่ง สนิทใน หฤทัย ณกลางกาย ดวงธรรม สว่างล้ำ พหุธรรมมกายพลาย เห็นสุด ตลอดสาย วรกาย วิเศษศานต์ วิชชาพระชาญเชี่ยว มนะเดี่ยว ผจญมาร ปราบสิ้น กิเลสราน อภิบาล มหาชน รู้แจ้ง กระจ่างจิน พระถวิล จะรวมพล หยุดนิ่ง ลุมรรคผล อนุสน พระต้นทัน ยอมตาย มิยอมแพ้ มนะแน่ มิแปรผัน กรำศึก ทุกคืนวัน สละพลัน อุทิศพลี ใจท่าน มิหวั่นไหว จะขยาย พระศาสสี สร้างพระ และคนดี คุณมี ตลอดชน ด้วยเดชะสรรเสริญ สุเจริญ พิพัฒน์ผล ขอพร พระมงคล เทพมุนี พิชิตมาร อวยชัย มลายโศก นิรโรค ลุภัยพาน สบสุข เกษมศานต์ ธนจักรพัดมี รู้แจ้งพระธรรมา ลุวิชา พระชินสีห์ เปี่ยมบุญ ยบารมี สุขสันต์ นิรันดร์กาล